ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีอะค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ทัวร์คอนเสิร์ตก็หนุกนะ ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบว่าไปไปเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วที่ออสเตรเลีย แล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปอเมริกา กลับมาก็ไปที่ แอล เอ ไปที่นิวยอร์กซิตี้ก็เหนื่อยพอสมควรครับ เพราะว่า เราไปเล่นที่ แอล เอ แล้วก็ข้ามไปนิวยอร์กมันเปลี่ยนเวลาด้วยอะไรด้วย แล้วก็ก็กลับมาใช้เวลาสั้นมาก แล้วกลับมาก็มาคอนเสิร์ตในเมืองไทยต่อ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ได้พัก สี่ วัน เดี๋ยวมะรืนนี้จะบินไปทางยุโรป ก็จะไปลงที่ฮอลแลนด์ แล้วก็ไปเล่นที่ที่เยอรมัน ไปเล่นเยอรมันสามเมืองครับ แล้วก็ไปที่สวีเดน แล้วก็นอร์เวย์ แล้วก็กลับมาเล่นที่อัมสเตอร์ดัม ก็ก็เหนื่อยนิดนึงฮะ ก็คงบินไปอีกสักประมาณ สิบห้า วันครึ่งเดือน ครับผม
ในแต่ละที่นี่คือต่างกันยังไงบ้างไหมคะ
ผมว่าแฟนๆแต่ละที่ก็แล้วแล้วแล้วแต่บางเมืองสมมติบางเมืองอย่างนิวยอร์กกับ แอล เอ ก็ยังจะมีคนไทยที่อยู่ที่นู่นที่ทำงานที่นู่นแล้วก็จะเป็นนักเรียนนักเรียนซะส่วนใหญ่ แต่อย่างที่ไปยุโรปนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นนักเรียนน้อยน้อยไม่ไม่ไม่เยอะแต่ว่าน่าจะเป็นคนทำงานที่อยู่ที่นั่นคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจคือฉลองครบ ยี่สิบ ปีเจเจตรินเนี่ยคือมันไม่ได้ไปเพื่อที่ไปหาผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ใช่ไปเพื่องานอย่างเดียวบางเมืองนี่เรารับเราต้องปรับอัตราอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าคนอาจจะไม่เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่แบบได้ไปเจอแฟนๆในเมืองที่อย่างออสโลอย่างเงี้ยเอออย่างไปฮัมเบิร์กที่อเมริที่เยอรมันอย่างเงี้ยมันดีใจที่ไปเจอแฟนๆที่นั่นมากกว่า
ตั้งแต่ไปนี่ประทับใจประเทศไหนเป็นพิเศษไหม
คือผมประทับใจหมดเลยนะผมบอกจริงแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้อวดนะแบบเราดีใจจริงๆอย่างออสเตรเลียไปเล่นที่ซิดนีย์เมลเบิร์นและบริสเบน ทุกที่คือแน่นตาม venue ที่เขากำหนดได้ก็คือสมมติที่นี่สามารถจุคนเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยที่นี่พันหนึ่งก็พันหนึ่งคือแน่นแล้วแบบคนเข้าไม่ได้เราก็ดีใจมันเหมือนว่าเขารู้ว่าเรามาฉลองแล้วเขาก็อยากเจออะไรเงี้ยครับอย่างตอนที่ไปอเมริกาเราก็ดีใจที่ แอล เอ ที่นิวยอร์กแน่นมากแน่นมากๆเลยแล้วก็ มี plan ที่ไปยุโรปเนี่ยก็คิดว่าคงแน่นเหมือนกันแล้วก็ในพฤษภาจะไปปิดที่อังกฤษที่ลอนดอนนะครับประมาณ ยี่สิบหก พฤษภาก็คงจะไปปิดที่นั่นแล้วก็กลับมาผมก็คงจะหยุดรับงานเดือนกรกฎาคมกรกฎาสิงหากรกฎานี่นัดกับคุณปิ่นแล้วลูกๆแล้วว่าคงจะหยุดงานแล้วก็พาลูกๆกับปิ่นไปเที่ยว ยุโรปคือขอเบรกขอเบรกเพราะทำงานมาพอชนกรกฎาเนี่ยผมเจ็ดเสร็จจาก เจ ทเวนตี้ ก็ถือว่าหนึ่งปีพอดีทัวร์หนึ่งปี ไม่รู้กี่ร้อยเวทีมันไม่ไหวแล้วก็ก็สัญญาปิดแล้วก็ลูกๆเขาปิดเทอมพอดีกรกฎาเขาจะเอาลูกไปเที่ยวคิดว่าตอนนี้ plan คงแน่นอนว่าจะไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ลงขับรถลงมาฝรั่งเศสแล้วไปอังกฤษแล้วก็กลับบ้าน
อืม
ในในเดือนกรกฎาใช่นะแล้วในสิงหาก็จะเอ่อจะจะงดรับงานวันธรรมดาครับขอเป็นรับงานวันศุกร์เสาร์ก่อน
อืม
ขอพักสักเดือนหนึ่งแล้วก็กันยาตุลาก็รับเหมือนเดิมเพราะเป็นช่วงเทศกาลตอนปลายปีครับ
ในช่วงของไป
อืม
แอล เอ ได้เจอลูกสาวไหมคะ
แอล เอ ไปเจอลูกสาวครับ แอล เอ ก็ไปเจอก็เจด้าวันมาถึงเครื่องบินลงปุ๊บก็ทักมาก่อนเลยถึงยังเขารู้รู้อยู่แล้วแล้วก็คุณแม่มาส่งที่มอเขาเจอกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินเล่นเดินช้อปปิ้งก็เป็นธรรมเนียมผมอยู่แล้วเวลาไปอเมริกาจะไปเจอลูกถ้าเวลาน้อยเจอวันสองวันก็แต่จะเดินช้อปปิ้งเป็นธรรมเนียมว่าจะเดินเขาก็รู้แต่ว่าจริงๆหลักคือไปเจอกันนะครับแต่เขาเข้าใจเพราะว่าครั้งสุดท้ายนี่เขาก็บินมาถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งเอ่อเอ่อเขาก็มาแบบไม่ได้เจอเหมือนกันมาสี่วันห้าวันแป๊บๆแล้วก็กลับไปแล้วคือเราเข้าใจตอนเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไม่มีปัญหาโลกแคบไปตายเดี๋ยวนี้ใช่ครับ
อืม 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 อืม
แล้วแบบว่าพอไปถึง แอล เอ ไม่ได้ชวนน้องเขาขึ้นเวทีด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าที่ที่เราเล่นนี่เด็กสิบแปดห้ามเข้ามันเป็นในคลับนะฮะก็คือมันเป็นในคลับอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อ
under eighteen เขาไม่อนุญาตก็เข้าไม่ได้เขารู้ฮะก็อยากจะชวนมาดูแต่แบบมันมันเข้าไม่ได้ใช่
ถ้าว่าตอนนี้อีกกี่ประเทศครับประมาณ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เอ่อเดี๋ยวไปยุโรปเนี่ยอีก สองสาม วันนี้ไปยุโรปก็ไปอีกประมาณ สามสี่ ประเทศนะครับเราก็ไปอังกฤษ แล้วก็คิดว่าจบแล้วครับแต่ว่าได้ยินว่าปลายปีเนี่ยทางออสเตรเลียที่เคยไปแล้วอยากต่อภาคสองภาคสอง
อืม
ก็จะขอตามเมืองเดิมเลยเมลเบิร์นซิดนีย์แล้วก็บริสเบนนะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องหาแขกรับเชิญไป ไปร่วมแจมด้วยให้เกิดความสนุกนะเพราะว่าทุกที่ที่ไปต้องขอขอบคุณคนไทยทุกที่แล้วขอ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 บคุณคนจัดงานทุกที่แต่เวลาไปเรารู้ว่าทีมผมเวลาจ้างสิบเราเล่นประมาณห้าร้อยอ่ะ
อืม
ก็ที่ทราบอยู่แล้วเพราะตรงนี้มันอาจจะเป็นผลบุญผลสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่ดีให้คนดูแล้วก็ให้ผู้จัดให้ผู้จัดได้กำไรเมืองไหนบางทีจ้างเรารู้ว่ากำไรน้อยบางทีเราก็ลดราคาให้เลย
เออ
ก็คือว่าเราต้องเข้าใจกันนี่ขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆที่ที่ที่ให้ผมรู้สึกดีใจเพราะว่า เราก็อายุมาถึงนี่แล้วก็รุ่นใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีงานยังเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจดีใจขอบคุณแฟนๆขอบคุณครอบครัวขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกคน
อืม
คนไทยครับคนไทยส่วนใหญ่คนไทยก็อายุรุ่นประมาณเนี่ยนี่แหละน้องๆอย่างเงี้ยแหละก็เป็นรุ่นที่รู้จักเพลงผมเขาก็มาเจอมาคุยอะไรสนุกแล้วก็มีรุ่นใหญ่ด้วยก็มีรุ่นแบบรุ่นใหญ่อะรุ่นรุ่นรุ่นเออรุ่นใหญ่พอสมควรแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาชอบ
อืม
แล้วเวลาเราโชว์เราก็จัดโชว์ให้มันดูแบบเป็นโชว์แบบให้อายุรุ่นไหนดูก็สนุกได้อย่างเงี้ยก็เพราะนั้นใช่
อืม อืม
โอเคมา
รบกวนพี่เจพูดถึงงานวันนี้นิดนึงได้ไหมคะ วันนี้มาทำอะไรที่สีลมคะ
ดีเลยวันนี้นะครับผมมาบุกกลางสีลมก็มาเอ่อมากับยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์นะครับมาชวนรณรงค์ให้ชาวสีลมและชาวกทมแล้วก็คนไทยทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องราวของความอันตรายของการแปรงฟันแล้วก็มีเลือดออกตามไรฟันเพราะฉะนั้นเนี่ยยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์กับผมก็เนี่ยมารณรงค์ร่วมกันหยุดครับหยุดเลือดออกขณะแปรงฟัน
อืม อืม
จะได้มีสุขภาพที่ดีบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กโอ๊ยแปรงฟันแข็งไปหรือเปล่าแปรงแรงไปหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันเป็นเรื่องโรคอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นต้องใช้ยาสีฟันที่ถูกต้องวันนี้มารณรงค์แต่น่ารักนะชาวสีลมเมื่อกี้มาร้องเพลงฝากเลี้ยง
อืม
ชาวสีลมเต้นแต่คนร้องจะเป็นลมเอาเพราะร้อนมากครับทีนี้แต่มันครับเมื่อกี้มันมาก็จัดจัดไว้ตรงนี้ จริง ๆ เมื่อกี้อยากร้องต่อ
เดี๋ยวเห็นว่าพี่เจต้องมีไปทัวร์ต่อด้วยป่ะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีรณรงค์กันต่อด้วยเนาะ
ใช่ฮะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวผมจะต้องเดินรณรงค์นะฮะไปตามถนนสีลมแล้วก็แจก Parodontax ขนาดตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะแจกพี่ๆน้องๆด้วยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปจบที่บิ๊กซีลาดดำริฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้บิ๊กซีลาดดำรินี่ไปถึงก็เอาตั๋วหกสองสิบสามมาแจกด้วย
อ่า
อ่าผู้โชคดีสองใบเพราะตอนนี้ตั๋วเหมือนทองมาก
อืมอ่ะพี่เจครับ
พี่เจคะอีกนิดนึงค่ะ ตอนที่ไปคอนเสิร์ตที่เมืองนอก เห็นว่าเออไฮโซน้ำหวานที่กำลังเป็นข่าวอยู่ เขาขึ้นรูปคู่กับพี่เจแบบนี้มีกลัวๆอะไรบ้างไหม
แล้วไฮโซไหนนะ
ไฮโซน้ำหวาน
เออน้ำหวานนะคะ
ใครอ่ะ
ที่เขา <laughs> ที่เขามีข่าวว่าเป็นมือที่สามของพี่หนิงกับพี่จีนอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้แต่เขาอ๋อไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
ไม่รู้แล้วเขาขึ้นที่ไหน
ไอจีเขา
ขึ้นรูปเขากับใคร
ของพี่เจ
กับผมเนี่ยฮะ
ใช่
แต่เขาดังใหญ่สิ ไม่รู้สึกไม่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 ทราบข่าว
ไม่ได้ทราบข่าวเลยใช่ไหมคะ
ตอนที่เขาตอนที่พี่เขามาขอถ่ายรูปพี่เจไม่ทราบใช่ไหมเป็นไฮโซน้ำหวาน
ไม่รู้เลย คนไหนครับ
เอางี้คือถือว่าเป็นพี่เจคิดว่าเป็นแฟนคลับ
อ่า
เออ
อ่า
อ๋อผมไม่รู้ก็คนมันเยอะมากใช่เวลาคนมาถ่ายรูปเยอะมากผมจำไม่ได้ว่าคนไหนขอโทษด้วยไม่ไม่รู้จริงๆ
เออ ค่ะ
อืม
คนไหนอะแล้วมีเรื่องกับใครนะ
คือเขามีข่าวอยู่มีพี่หนิงกับพี่จีน
พี่หนิงกับพี่จีน
ช่วงไหนไม่ทราบเลยครับ
เออช่วงเนี้ยแหละค่ะ
ไอจินจุกู้เหรอฮะ ปล่อยเขาเถอะครับปล่อยปล่อยครอบครัวเขาเถอะครับ
อ๋อ
อ่าคงไม่คงเป็นข่าวเฉยๆมั้งผมไม่รู้
พี่เจก็ถือว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่ง
เออก็ไม่ได้ทราบ
อ่า
โอ้ยไม่หรอกครับเพราะเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยคนจะมาถ่ายรูปเยอะครับผมไม่สามารถไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นใครบางทีจำไม่ได้จริงๆครับผมก็ขอ
อืม อืม ยืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะพี่เจ
ไม่ทราบครับ
อ่า
โอเค
อ่า
มีมีรูปไหมขอดูรูป
ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว